เชื่อไหมทุกคนน่ะอยากทำกำไรจาก Forex แต่ไม่ใช่ทุกคนที่ใช้ Expert Advisor หรือว่า EA บางคนน่ะเขาก็ใช้อยู่แล้วใช่ไหมเพราะว่าตอนนี้เทรนด์ของเทคโนโลยีก็มาแรงมาก หลายคนใช้ Expert Advisor หรือว่า EA เนี่ยมาช่วยในการเทรดเพราะว่าไม่ต้องเฝ้าหน้าจอไม่ต้องมานั่งกดเองใช่ไหมแต่ว่าบางคนน่ะใช้ EA ก็จริง แต่ขาดทุนก็มีเราจะบอกให้เลยนะว่าสิ่งที่ทำให้คนขาดทุนน่ะเพราะเขาไม่รู้และก็ไม่เข้าใจว่าเราควรจะเลือกยังไง ควรจะใช้ยังไง บางคนก็เหมาไปเลยนะว่า โอ๊ย พวกเนี้ยเทรดแล้วไม่ได้กำไรหรอก แต่จริงๆ เป็นเพราะเขาไม่เข้าใจ เพราะฉะนั้นวิธีที่ง่ายที่สุดในการทำกำไรจาก Forex เนี่ยด้วย Expert Advisor ก็คือข้อที่หนึ่งเลยนะ ต้องเลือกใช้ EA ที่เราอะเข้าใจกลยุทธ์ใช่ไหมยกตัวอย่างเช่น บาง EA บางตัวอาจจะใช้พวกแบบ Trend Following บางคนใช้ Scalping บางตัวใช้เป็น Grid Trading บางตัวแบบเป็น News Trading หรือถ้า Advanced หน่อยอย่างเงี้ยเขาก็ไปใช้แบบพวก Martingale Hedging หรือว่า Correlation ก็ได้ เพราะฉะนั้นเราต้องเข้าใจก่อนว่าสิ่งที่เราใช้อ่ะมันคือกลยุทธ์อะไร เพราะข้อดีข้อเสียก็ไม่เหมือนกันใช่ไหมอายกตัวอย่างนะ อย่างสมมติคนที่ใช้ EA แบบ Trend Following อย่างเงี้ย ข้อดีก็คือโอเคแหละเทรดตามเทรนด์แต่ข้อเสียก็คือสมมติถ้าเกิดตลาด sideway อย่างเงี้ย เดี๋ยวก็ขาดทุน เดี๋ยวก็ขาดทุนใช่ไหมหรือสมมติถ้าเกิดคนที่ใช้กลยุทธ์ scalping อย่างเงี้ย ก็คือเทรดได้กำไรนิดนึง แล้วก็ปิดกำไรนิดนึงก็ปิด แต่ดันไปเลือกโบรกเกอร์ที่มีค่า spread สูง อย่างเงี้ยก็ไม่สามารถทำกำไรได้ หรือสมมติคนที่ใช้แบบพวก grid trading อย่างเงี้ย แต่ไม่เข้าใจคำว่า money management ไม่รู้ว่าต้องวางโซนยังไง ไม่รู้ว่าต้องใช้เงินเท่าไหร่ กลยุทธ์ไม่ได้ผิดนะ แต่ว่าคนที่ใช้อะไม่เข้าใจก็เลยผิด เพราะฉะนั้นก็ต้องเข้าใจก่อนว่ากลยุทธ์ที่เราเลือกเนี่ยคือกลยุทธ์อะไร เหมาะสมกับเราหรือเปล่า แล้วก็ข้อดีข้อเสียคืออะไร แล้วเมื่อรู้แล้วหรือว่าเลือกได้แล้วเนี่ย ข้อสองนะสำคัญมากๆ ก็คือต้องทำ back test แล้วก็ forward test ด้วยอ่ะถ้าเกิดว่าใครไม่เข้าใจ เดี๋ยวเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่ง back test เนี่ยก็คือเป็นการทดสอบตัวของ EA กับข้อมูลในอดีตใช่ไหมก็คือยกตัวอย่างนะ สมมติเราอยากรู้ว่า EA ตัวเนี้ยกำไรได้ดีจริงหรือเปล่า เราลองไปย้อนดูได้ไหมว่า สมมติปี สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบสี่ เนี่ย หก ปีที่ผ่านมากำไรหรือเปล่า ถ้ากำไรก็แปลว่าโอกาสที่จะทำกำไรได้ในอนาคตเนี่ยก็มีเหมือนกัน คือมันไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ เพราะว่าตลาดในอดีตกับตลาดในอนาคตน่ะก็ไม่เหมือนกัน แต่อย่างน้อยๆเราก็มั่นใจได้ บางคนบอกว่า เฮ้ย แต่ว่าทำ back test แล้วนะ ทำไมยังขาดทุน อืม บางคนนี่เคยเห็นในเน็ตนะ ใน Facebook อะ ทำ back test แบบเดือนนึง สามเดือน หก เดือน อันนั้นน่ะมันน้อยเกิน เพราะว่าตลาดในอดีตอะ สมมติว่าแบบ หก เดือนก่อนอย่างเงี้ย มันไม่เหมือนกับแบบ สาม ปีก่อนหรือ ห้า ปีก่อน เพราะฉะนั้นเนี่ยควรจะต้องครอบคลุมระยะเวลาที่แบบยาวนิดนึง อย่างน้อยแบบ สอง ปีถึง ห้า ปี เพื่อที่จะดูว่า อ่ะ สมมตินะ อ่ะสมมติ ห้า ปีแล้วกัน ห้า ปีที่ผ่านมาเนี่ยกำไรเท่าไหร่ละ หรือว่าดอดาวที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเท่าไหร่ สมมติบางคนไป backtest แล้วบอกว่าเออ EA ตัวเนี้ยดอดาวแบบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ย บางคนอาจจะรับไม่ได้ก็ได้นะ สมมติเรามีเงินพันเหรียญใช่ไหม ดอดาว แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือหายไป แปดร้อย เหรียญแล้วเงี้ย บางคนทนไม่ได้ก็ต้องไปเลือกตัวที่ดอดาวเนี่ยต่ำหน่อย ส่วนคำว่า forward test ก็คือการที่เราเนี่ยให้ EA ตัวนั้นอะรันจริงๆไปเลยนะ อาจจะรันบนบัญชี demo ก็ได้ บัญชีจริงก็ได้ ใช้เงินอาจจะไม่ต้องเยอะ แต่ลอง test ดูก่อนว่า ถ้าตลาดที่ผันผวนแบบปัจจุบันอย่างเงี้ย EA ของเรายังกำไรอยู่หรือเปล่า จริงๆมันมีวิธีที่จะ back test ได้อย่างละเอียดหรือ forward test อย่างละเอียดมากขึ้น แต่ว่าในวิดีโอเนี้ยพูดให้ฟังแบบสำหรับมือใหม่กันละกัน ใครที่โหเทรดด้วย EA มาเยอะละ อยากรู้เทคนิคพิเศษเนี่ย ทักมาได้เดี๋ยวเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่ง ข้อที่ สาม เลยก็คือเป็นเรื่องของการทำ risk management ใช่ไหม risk management ก็คือการควบคุมความเสี่ยง ควบคุมความเสี่ยงทำได้ยังไงบ้าง เอ่อ เอาแบบง่ายๆนะ หนึ่งเลยก็คือการใช้ lot size หรือว่าขนาด lot อะให้เหมาะสม เช่นสมมุติบอกว่ามีเงินพันเหรียญอย่างเงี้ย ก็ไม่ใช่เทรดแบบหนึ่งล็อตนะ หรือไม่ใช่เทรดแบบ ศูนย์จุดหนึ่ง อย่างเงี้ย ก็คืออาจจะเยอะไป อาจจะต้องเริ่มที่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ก่อนหรือเปล่า อันนี้ก็คือขึ้นอยู่กับความเสี่ยงของแต่ละคน หรือว่าขึ้นอยู่กับกลยุทธ์ด้วย ถ้าเกิดมีกลยุทธ์ที่เอ่อมี take profit กับ stop loss อาจจะใช้ lot size ใหญ่นิดนึงก็ได้ แต่อย่างน้อยๆเนี่ย ลองดูก่อนว่า loss ครั้งหนึ่งเนี่ยเสียเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของพอร์ต บางคน loss ครั้งหนึ่งนี่เสียแบบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ต อันนั้นน่ะก็คือไม่ใช่ไง แสดงว่าวาง stop loss ผิด หรือว่าวาง lot ผิด สมมติเวลา loss ทีหนึ่งอ่ะ อาจจะเสียแค่แบบ หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ต อันเนี้ยก็พอที่จะรับได้ หรือถ้าเกิด advance ขึ้นมานิดนึง ลองไปใช้พวก trailing stop ไหม trailing stop เนี่ยก็คือช่วยให้บางครั้งเนี่ยนะ เราก็คือไม่ต้อง turn เอ่อ เทรดที่กำไรเนี่ยเป็นขาดทุน สมมติกำไรขึ้นไปเยอะๆละ ก็ trailing stop ไปเรื่อยๆ พอราคาลงมาเยอะ เราก็สามารถที่จะ take profit ด้านล่างหรือ stop loss ด้านล่างเนี่ย เพื่อให้ยังเหลือกำไรอยู่ได้ หรือถ้า advance ขึ้นนิดนึง บางคนก็อาจจะใช้กลยุทธ์ที่แบบเขาเรียกว่ากระจายความเสี่ยงแล้วกันเนาะ ก็คืออาจจะเทรดหลายคู่เงิน เทรดหลายกลยุทธ์ ใช้หลาย EA รวมกัน แต่ก่อนที่จะใช้กลยุทธ์พวกเนี้ย ต้องดูเงินของเราก่อนนะว่า เรามีเงินเยอะมากน้อยแค่ไหน ไม่ใช่ว่าแบบโอ้โหมีเงินพันเหรียญเทรดไปยี่สิบคู่อย่างเงี้ย อันนี้มันก็อาจจะไม่ไหวใช่ไหม หรือสมมติแบบมีเงินพันเหรียญเทรดห้ากลยุทธ์อย่างเงี้ย โอ้โห บางครั้งแทนที่จะกำไรกลับขาดทุนมากกว่าเดิมอีก ข้อสี่เลยก็คือการเลือกโบรกเกอร์แล้วก็ วี พี เอส เนี่ยให้เหมาะสมกับเราและกลยุทธ์ที่เราเลือก โบรกเกอร์นี่คือสำคัญมากนะ เพราะว่าเงินเราทั้งหมดอยู่กับโบรกเกอร์ใช่ไหม เพราะฉะนั้นก็ต้อง make sure ว่าเออโบรกเกอร์เนี่ยเชื่อถือได้ถอนเงินได้ แล้วถ้าเกิดสมมติเราเลือกละอาจจะมีสักห้าโบรกเกอร์ให้เลือกสมมติ เราก็ต้องเลือกโบรกเกอร์ที่spread ต่ำค่าคอมไม่ได้แพงอะไรอย่างเงี้ย เพื่อช่วยให้เราเนี่ย สามารถกำไรได้ บางคนเนี่ยคือแบบ โอ้ คิดว่าแบบเจอ EA ที่เหมาะสมละ จริงๆกำไรนะ แต่ดันไปเทรดบางโบรกที่ค่า spread แพงอย่างเงี้ย ก็ขาดทุน แล้วก็บอกว่า เฮ้ย ทำไมเพื่อนกำไรเราขาดทุน อันนี้ก็เป็นหนึ่งในเหตุผลแหละ แล้วก็การใช้ วี พี เอส เนี่ย ถ้าใครยังไม่ได้ใช้อยู่ ลองไปสมัครเลย วี พี เอส ก็เหมือนคอมพิวเตอร์บนคลาวด์นี่แหละ ที่จะช่วยให้เราสามารถที่จะรัน EA ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เราก็คือเลือกตัว วี พี เอส ที่มี latency ต่ำ หรือว่าสามารถที่จะแบบส่งข้อมูลได้อย่างรวดเร็ว เพราะฉะนั้นน่ะ ก็จะทำให้เราไม่พลาดในการเทรด แล้วก็ วี พี เอส ของเราไม่ควรหลุดบ่อยนะ ถ้าติดติดดับดับติดติดดับดับมันเหมือนแบบคอมปิดปิดเปิดเปิดตลอดเวลาเนี่ย เดี๋ยวจากที่จะได้กำไรก็อาจจะกลายเป็นขาดทุนก็ได้ แล้วก็ก่อนที่จะเลือก EA อย่าลืมว่าลองเลือกจากแบบแหล่งที่เชื่อถือได้ใช่ไหม เอ่อ ลองอ่าน feedback ดูก่อน รีวิวจากคนใช้จริงๆ หรือว่าไปดูแบบเจ้าที่เชื่อถือได้อะ เพราะว่าบางคนน่ะก็ไปซื้อแบบสมมติใน Facebook Group อย่างเงี้ย คือเป็นใครก็ไม่รู้ ไม่เคยมีประวัติมาก่อน ไม่มีคนรีวิว เขาอาจจะหลอกก็ได้ หรืออาจจะขาดทุนก็ได้ เพราะบางคนก็เห็นโฆษณาแล้วก็เชื่อเลยว่ากำไรโดยที่ไม่ได้ test ด้วยตัวเอง แล้วก็สุดท้ายเลยสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะ ก็คือเวลาที่เราอะใช้ EA Trade Forex ได้กำไรเนี่ย เราก็ต้องคอยแบบมอนิเตอร์ด้วยนะ เช่นแบบอ่ะสมมติทุกวันเปิดมาวันละครั้ง แล้วดูว่ากำไรได้เป็นยังไงแล้ว บันทึกไว้ตลอด หรือว่าดูแบบ history ก็ได้ใช่ไหม หรือดูรายแบบรายอาทิตย์ว่า เอ้ย ตอนนี้กำไรเราเป็นยังไง คอยดูว่าตัว วี พี เอส เรายังทำงานอยู่ไหม EA เรายังทำงานปกติอยู่หรือเปล่า และช่วงไหนมีข่าว ถ้าเกิดว่า EA ตัวนั้นเป็นตัวซิ่ง เราจะหยุดก่อนมีข่าวไหม อาจจะก่อนข่าวสัก สามสิบ นาที หลังข่าวสัก สามสิบ นาทีก็ได้ หรือถ้าช่วงที่มีประกาศอะไรสำคัญ อาจจะหยุดไปวันนึงก็ได้ อันนี้ก็แล้วแต่กลยุทธ์ของคน เพราะว่าอันเนี้ยเรากำลังพูดให้ฟังในภาพคร่าวๆว่าทำยังไงให้ใช้ Expert Advisor แล้วสามารถสร้างกำไรได้ แต่เดี๋ยวอย่าลืมในวิดีโออื่นๆ เราจะมีวิธีเทคนิคต่างๆ ที่จะช่วยให้ทุกคนเนี่ยสามารถทำกำไรได้ด้วย Expert Advisor ได้อย่างง่ายดาย แต่อย่าลืมนะ การลงทุนทุกประเภททุกประเภทมีความเสี่ยง ทุกคนควรจะศึกษาแล้วก็เทส แล้วก็วางแผนด้วยตัวเองก่อนที่จะใช้ EA เนี่ยเทรดในตลาดจริงเสมอ อย่าลืมว่ามันไม่มีอะไรที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตลอด เพราะฉะนั้นเนี่ยเงินของเราเราต้องรักษาเป็นอย่างดี และถ้าเกิดมีใครมีคำถามอะไร โพสต์คอมเมนต์ด้านล่างได้เลย และเดี๋ยวเราจะพ